ต้องซื้อมาจากจากภาคตะวันภาคกลางแน่นอนเลย
โอเคครับ
อันนี้ฝั่งนี้ข้าวกันแยกฝั่งนี้จะเป็นข้าวมะลิ
สามสิบสาม ค่ากับผลใช่ไหมฮะ
ประมาณยี่สิบสี่บาท
ถ้าถ้าไม่อยาก
ว่าถ้าสะดวกก็คือส่งให้เราคีย์ให้
อ๋อ
แล้วแต่นี้แล้ว
อ๋อก็เลยล่าช้า
ตั้งใจรายงานงั้นก็
รายงานผ่านระบบก็ได้
ข้าวเหนียวเริ่มสูงขึ้นแล้ว ราคาเริ่มสูงขึ้น
เดี๋ยว
ค่ะ
ข้าวไอ้ สองกับสามสิบสี่ สองก่อน
อันนี้กี่กิโล
พันสี่สี่สิบห้า
อันนี้ของแท้
อ่าแล้วของสุรินทร์จะจะดีกว่า
นี่เอามาผสมกับข้าวผสมกับมะลิเนี่ยอร่อยเลยนะผสมกับมะลิ ลองดูเด้อ
ข้าวเหนียวมันต้องเป็นข้าว
ผสม อาทิตย์ก็รับมา ขายต่อ
ใช่
โคราชโคราชมีข้าวเจ้าข้าวเจ้า
มันจะเป็นมะลิเป็นส่วนใหญ่
ครับ ยังไม่ปรับเนาะ
ก็มีมีออกมาบ้างอยู่ว่าว่าสู้ข้าวจาก ไม่คือนี่ถ้าเป็นมะลินี่ผมเอาของที่สุรินทร์
อย่างเดียวเลย
ใช่
แต่ข้าวเจ้าเอา
งูเนี่ยงูมันจะเป็นสายพันธุ์หนึ่งเม็ดมันจะเรียว ข้าวขึ้น เขาก็ที่มีผมว่ามีโครงการเนี่ย
เพราะถ้ามีค่าอื่นผมมันบางตัวจะ
ขึ้นจากช่วงราคาหลักสิบ บางช่วงบางเวลาราคาขึ้นหลักร้อยแรง เยอะไอ้ตอนลงน่ะไม่เป็นไม่เป็นปัญหา ตอนขึ้นตอนขึ้นน่ะเป็นปัญหา
ไหมไทยมาแล้วก็เลย ตรงนี้ เยอะแล้วจะรูปแบบ ใช่ครับ อันนี้อันนี้จะเป็นไฟไฟ น่าจะจะเราไม่ได้เราไปซื้อมา
โอ้เป็นราคาใหม่
มันจะมันจะเขาเรียกอะไรมันจะมันจะดีกว่าตัวนี้เพราะตัวนี้มันจะนิ่มเกินไปอะค่ะ
อ๋อ
ก็คือควรจะกินมะลิเก่า
เปลือกมะลิเนี่ยมันก็ยืนพื้นสิบห้าบาท แล้วมันก็เคยขึ้นเป็นสิบเจ็ดบาทประมาณนี้แหละ ปัจจัยส่วนหนึ่งที่เราทราบก็คือเรื่องของทางอินเดียซึ่งเป็นประเทศผู้ ผลิตแล้วก็เป็นผู้ส่งออกอันดับหนึ่งของโลกด้วยนะครับได้มีนโยบายในการที่จะระงับ ไม่ให้มีการส่งออกข้าวนะครับ ยกเว้นข้าวบาสมาตินะฮะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับเมื่อเมื่ออินเดียเนี่ยนะฮะมี การไม่ ส่งออกนะฮะมันก็อาจจะมีผลกระทบกับตลาดข้าวของของโลกได้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเวียดนามซึ่งเป็นประเทศที่ส่งออก น่าจะอันดับสองนะครับนะฮะไทยจะตกไปอันดับสามนะฮะ ปัจจัยอันหนึ่งนะฮะที่อาจจะมาเกี่ยวข้องบ้างไม่มากก็น้อยก็คือเราก็ทราบดีว่าในวิกฤตการณ์เอลนีโญนะครับนอกจากเรื่องของ ภาวะฝนแล้งนะฮะในพื้นที่ของ ประเทศไทยในขณะนี้หรือทั่วโลกก็ได้รับผลกระทบนะฮะ ในเรื่องของราคาข้าวสารเราก็ จะดูว่าเมื่อราคาข้าวเปลือกเนี่ยปรับตัวสูงสูงขึ้นในช่วงนี้ประมาณเท่าไหร่ราคาข้าวสารก็ไม่ควรจะปรับตัวสูงขึ้นมากจนเกิน เกินขอบเขตนะครับในขณะนี้ก็จะดูว่าข้าวหอมมะลิเนี่ย ที่เราสำรวจมาร้านใหญ่สามร้านเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ระดับ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถ้าหาถ้าถามว่าปรับตัวสูงขึ้นไหมก็มีปรับสูงขึ้นจากสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะประมาณ สองถึงสาม บาทนะครับก็เป็นราคาที่ที่เราจะต้องติดตามนะครับแต่ผมว่าถ้าหากว่าในเรื่องเรื่องราคาเนี่ยของข้าวสารเนี่ยไม่น่าจะปรับ ตัว หวือหวามากนะฮะเพราะว่าผลผลิตใหม่นะครับ ก็เดือนตุลาประมาณกลางเดือนก็จะออกสู่ตลาดแล้วนะครับ
เพราะเพราะว่าอินเดียเนี่ยพอระงับปุ๊บก็จะมีแรงซื้อจากต่างประเทศเข้ามา
ค่ะ
ก็ทำให้ทำให้ เกิดเหตุการณ์ที่ว่าราคาข้าวเนี่ยก็เดินหน้าขึ้นเรื่อยๆ
ตอนนี้แสดงว่าตอนนี้ขยับแล้วใช่ไหม
ก็ขยับมาได้มาได้ประมาณ สองสาม อาทิตย์แล้วครับ
ขยับมากไหมคะ
ก็ขยับขึ้นมาเมื่อเมื่อประมาณเอ่อปลายเดือนที่แล้วเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณข้าวขาวอยู่ประมาณสิบห้าบาท ตอนนี้เมื่อเมื่อ ต้น ก่อนวันปิดวันแม่เนี่ยก็ประมาณยี่สิบสองบาทแต่ว่าตอนนี้ก็ย่อย่อลงมาคืน
ยี่สิบสองบาทหมายถึงว่าข้าวอะไร
ข้าวขาว ข้าวขาวเนี่ยจาก สิบห้า สิบหก บาทเนี่ยกระโดดไปยี่สิบสองบาทภายในระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์
ณปัจจุบันนี้นะคะ
ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยราคาค้าส่งที่ที่กรุงเทพนะครับเขาก็เปิดกันประมาณยี่สิบ แต่ว่ายี่สิบนี่ก็คือไม่ค่อยมีคนจะขายเท่าไหร่
แนวโน้มจะสูงขึ้นราคา
ถ้าอินเดีย ยังไม่ส่งออก อาจจะขยับขึ้นไปคืนครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจข่าวเหมือนกันเพราะว่าบางทีก็มีกระแสข่าวภายในว่าอินเดียกำลังเช็คสต็อกแล้วก็น่าจะเพียงพอต่อการส่งออก ถ้าอินเดียบอกว่ากลับมาส่งออกเนี่ยราคาก็ไม่ไม่น่าจะขยับขึ้น จริงๆเป็นเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนาปีก็ออกแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยนาปีออกไทยออกกัมพูชาออกเวียดนามออกอินเดียออก ทุกคนออกพร้อมๆกัน ก็ช่วงนี้ก็ต้องทนรอประมาณ สองถึงสาม เดือน พอข้าวข้าวฤดูนาปีจะออกครับ